ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตบมือ นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครใน SeasonPass2 อีกแล้ว ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละคร tier 20 นั่นเองนะครับทุกคนนะ ที่มีชื่อว่า Burglar TV Man นะครับหรือแปลเป็นไทยผู้ก่อการร้ายนะครับหรือผู้ย่องเบา ในการโจมตีนะครับผม โจรเนี่ยเอาง่ายๆนะครับทุกคน <laughs> อ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมนะฮะขอความร่วมมือนะฮะคุณดูทุกคนนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนตัวละครตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Burglar TV Man นะครับผมนะเป็นตัวระดับ Legendary ตี AOE นะครับผมนะ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 5,000 นะครับ up max 30,000 rate 20 ครับเริ่มต้น up max 30 cooldown 1นะครับทุกคนนะ DPS 5,000 นะครับ up max 30,000 นะฮะตอนนี้มีผู้ครอบครองอยู่ที่ 13,100 กว่าคนแล้วนะครับตัวละครตัวนี้นะครับ 400 เหรียญในการลงไม่รู้ว่าเก่งไหมแต่ผมมองจากระดับ Legend แล้วก็โอเคนะพอได้นะครับเพิ่มมาจาก Epic นิดนึงนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวางกันเลย400 เหรียญครับทุกคนโอ้ยเท่นะตัวละครตัวนี้เท่นะเป็นตัวละครที่ มีโถส้วมไว้ข้างหลังด้วยนะครับทุกคนถืออะไรอะปืนกลเหรอเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ ปืนพกครับใส่จุกนะฮะเก็บเสียงนั่นเองนะครับผมเลเวล1นะครับผม damage อยู่ที่500นะครับทุกคนนะ rate 20 cooldown 1นะครับกัน stun ผมคิดว่าน่าจะไม่กันเลยนะครับผมโดนโจมตีน่าจะ stun เลยจากเลเวล1ไปเลเวล2นะครับเดี๋ยวเรา up กันเลย 1,000 เหรียญนะครับนี่นะครับเลเวล2มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มีครับทุกคน ถือว่าเขาโจมตีโอเคอยู่นะ1 damage นะครับอยู่ที่ 12,500 ครับ rate 22 นะครับ cooldown 1นะฮะอ่ะ จากเลเวล2ไปเลเวล3นะครับใช้เงินทั้งหมด 2,500 นะครับนี่นะครับตัวละครตัวนี้นะครับโหวงกว้างอยู่นะคนดูเลเวล3นะครับ damage อยู่ที่ 21,500 ครับทุกคน rate 26 นะครับ cooldown 1นะครับจากเลเวล3ไปเลเวล4นะครับใช้เงิน 4,000 เหรียญนะครับเดี๋ยวเรา up กันเลย เลเวล4นะครับหรือตันที่เลเวล4นั่นเองนะครับทุกคนนะตัวละครตัวนี้ damage 30,000 เลยนะฮะ rate 30 ครับ cooldown 1นะครับทุกคนนะเป็นตัวละครที่ ผมคิดว่าโอเคเลยนะเก่งกว่ากินด้วยซ้ำ นะครับแต่เขาไม่ได้มี slow ไงแต่ผมมองว่าเขาเป็นตัวละครที่ตี AOE อ่ะคนดู มันเก่งนะ 30,000 อ่ะอารมณ์แบบว่าลูกปืนแบบอีซองอ่ะลูกซองอ่ะปัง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 อ่ะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าเขาถือปืนพกนะครับทุกคนอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ตัวละครตัวนี้สามารถลงได้ ไม่จำกัดนะครับ ทุกคนตามจำนวนของ toilet ที่เขากำหนดไว้ได้เลยครับเอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนนะครับ เล่นด่าน easy ด่าน อะไร hard อย่างเงี้ยก็พอได้อยู่นะครับ ต้นเกมนะครับผมอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละครตัวนี้นะฮะถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับ ว่าเขาหล่อแค่ไหนล่ะหล่อเท่แค่ไหนสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนได้เวลาครับมุยบ๊ายบายครับ